Hold up.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ช่อง NOLIMIT Slot นะครับ แม่ช่องของเราจัดให้นะครับ เกมไหนมันหมานตึงๆ ปังๆนะครับ เรามาจัดเกมนั้นกันเลย เออวันนี้มาอยู่กันที่ค่ายเกม pg ครับผม อยู่กับเกมหนูโชคลาภนะครับ ไปหนูจะโชคลาภขนาดไหนเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับผม let's go อ่าเข้าเกมมาหน้าเกมสวยๆนะวันนี้ อ่า มา เราก็มาเพิ่มหน่วยหมุนกันเลยนะครับ แม่ตามใจชอบเลยนะ เออเพิ่มหน่วยหมุนเสร็จจัด auto กันเลยครับ แม่เริ่มเกมมาขอจัด auto เลยนะครับ นี่เป็นยังไง มาลองเกมนะว่าเข้าดีเข้าหมานขนาดไหนครับแม่ก็จัด auto ลองกันได้เลยนะสำหรับคนที่ไม่ชอบหมุนเองนะครับ เออ เอาเรื่องครับไหลๆไปเลย เกมนี้ มันหมานแน่นอน สวยงาม สวยงามไหมแม่สงสัยต้องหมุนเองนะครับ ได้เรื่องอยู่ในเกมนี้ อ่า เปิดหมุนเทอร์โบซะหน่อยนะ ลุ้นหมุนไวๆกันเลยนะครับแหมเป็นยังไง combo ไหมเรียบร้อยหนูโชคลาภแตกไปแล้วครับ อ่า แตกไปหนึ่งร้อยนะครับ step นี้ ไปไหลกันต่อ อือหือยังเข้าอยู่นะ เข้าน้อยไม่เป็นไรครับ ขอให้เข้าบ่อยๆ เข้าบ่อยๆแล้วก็กดจนเมื่อยมือนะครับ จนกว่าจะเข้านะครับ แม่ไป อย่าไปหยอง อ่าลุ้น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 อ่า เข้าไหม เรียบร้อย เห็ดเข้าไป ส้มไป ส้มไป อ่า ใส่ต้องเปิด auto แล้วแหละ อย่างเงี้ย ไป จัดไปเลย เข้าไปครับ ช็อตเด็ด อืม สวยงาม แตกไปอีกหนึ่งร้อยนะครับแม่ combo ไปไหม เรียบร้อย combo ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ แม่เป็นยังไง ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ เพิ่มหน่วยหมุนกันซะหน่อยนะครับ แม่ จัด auto ด้วย เพิ่มหน่วยหมุนแล้วจัด auto ไปเลย นี่เขาเรียกว่าเกมเดินนะครับ เกมเดิน เดินเกมกันซะหน่อยนะ เพื่อไม่รีรอไม่รอช้านะครับ เอาเรื่อง ถือว่า combo ได้อยู่ เรียบร้อยแหม combo ช่วยเรานะครับ จัด auto ไปอีกครับผม อือหือ คอมโบไว้สวยๆ เรียบร้อยถุงเงินไป แม่เรียบร้อยครับแม่หนูโชคลาภแตกไปครับสองช็อตอย่างเงี้ย รับทรัพย์ไปครับหมันหมานอีกสี่ร้อยนะครับตึงๆไปเลยสำหรับเกมนี้ ถามว่าเข้าดีไหมก็เข้าดีนะครับเวลาเข้าอ่ะถึงจะเข้าน้อยแต่เข้าบ่อยอยู่นะเวลาเข้าดีก็แตกหนักเลยอย่างนี้เลยนะครับแม่เป็นยังไงรับทรัพย์กันไปเลยมันหมานนะครับ ไปไหลๆกันต่อดีกว่านะครับ อืม ปั๊บเขาให้ อ่าขออีกหน่อยนะครับ คอมโบไปไหมเรียบร้อย อย่างนี้สิครับถึงเขาเรียกว่ารับทรัพย์นะครับเป็นยังไงหนูโชคลาภจริงๆนะเกมนี้ เออไม่มาสมัครเล่นถือว่าพลาดนะครับก็อย่าลืมนะครับแหมมาสมัครได้ใต้คอมเมนต์หรือตามลิงก์นะครับเออที่มีไว้ให้นะ ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับเก็บ NOLIMIT Slot นะวันนี้ฟาดไป หนึ่งพันหกสิบสี่ นะครับถือว่าได้ตัวได้พอตัวเลยนะเออเราพบกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าผมวันนี้ขอตัวนะครับบ๊ายบาย